สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักการทำเกษตรและชอบบ้านสวนและโคกหนองนานะครับ วันนี้ผมมาแชร์ประสบการณ์ เรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ ทั้งหมด ทั้งบ้านสวนและโคกหนองนา1ไร่ นะครับ จะมาแชร์ตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่า จะได้บ้านสวนและโคกหนองนาเนี่ยต้องจ่ายเท่าไหร่ แน่นอนนะครับ เรื่องบ้านสวนนี้ผมได้อัปเดตลงไปแล้วนะครับ ทั้งหมด 350,000 บาทนะครับ แต่วันนี้ผมจะพาย้อนหลังไปดูตั้งแต่ เริ่มต้นกันเลยครับว่า ซื้อที่มาตั้งแต่แรกเนี่ย เนื้อที่1ไร่เนี่ยราคาเท่าไหร่ เราไปดูกันเลยครับ ที่เปล่าๆที่เห็นนี้นะครับ1ไร่นะครับ ราคา 400,000 บาท จากนั้นก็เริ่มขุดนะครับ ค่าขุดสระนะครับ ชั่วโมงละ 1,200 หมดไป 7,000 บาทครับ ส่วนค่าถมดินนะครับทยอยถมเรื่อยๆนะครับ เป็นระยะเวลา ถึง 2 ปีด้วยกันนะครับ รวมแล้วเบ็ดเสร็จ 100,000 บาทครับผม ส่วนรั้วลวดหนามนะครับ ก็ซื้อมาทำกันเองนะครับ โดยพี่ๆน้องๆ ซื้อเสากับลวดหนามมา แล้วก็มีค่าน้ำมันค่าแรงให้พี่ๆน้องๆนิดหน่อย ผมจำไม่ได้แม่นนักนะครับ แต่ว่าประมาณสัก 10,000 บาทครับ ต่อมาก็ขุดคลองไส้ไก่นะครับ ก็ใช้ระยะเวลาแค่ครึ่งวันเท่านั้น รวมเบ็ดเสร็จแล้วประมาณ 3,500 ด้วยกันครับ กว่าผมจะได้โคกหนองนามานะครับ ผมก็หมดไปแล้ว 120,500 บาทนะครับ ซึ่งราคานี้ยังไม่รวมที่ดิน ถ้ารวมที่ดินแล้วก็ราคาอยู่ที่ 520,500 บาทนะครับ บวกบ้านสวนไปอีก 350,000 บาทนะครับ ก็จะได้ราคาที่ 875,500 บาทนะครับ ถ้าผมบวกโซลาร์เซลล์เข้าไปด้วยนะครับ 27,000 บาทนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะรวมราคา 897,500 บาทถ้วนเลยนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ การที่เราจะมีโคกหนองนาเป็นของตัวเองโดยเริ่มต้นจากศูนย์เนี่ย เป็น เรื่องที่ต้องมีค่าใช้จ่ายพอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็มีการวางแผนเป็นอย่างดีนะครับในการเก็บตังค์ซึ่ง ก็เป็นแผนในวัยเกษียณ ซึ่งเราจะได้มีอยู่มีกินโดยที่ใช้ตังค์น้อยที่สุดเท่าที่ใช้ได้ ก็จะทำซุปเปอร์มาร์เก็ตเป็นของตัวเองในที่1ไร่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จึงจำเป็นต้องเก็บเงินแล้วก็ลงทุน สำหรับเพื่อนๆที่มีมรดกตกทอดนะครับ ก็ถือว่ามีความโชคดีนะครับ ได้ไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ เหลือแค่อีกครึ่งเดียวก็คือการลงมือทำแล้วก็ ทำบ้านสวนเป็นของตัวเองเท่านั้นเองนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีนะครับเริ่มจากศูนย์อย่างผมเนี่ย
我真的
ก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็เอาใจช่วยนะครับ เพื่อวัยเกษียณเราจะได้ไม่ต้องพึ่งพาปัจจัยภายนอกมากจนเกินไปนะครับแล้วก็เราสามารถมีผักปลอดภัยเราสร้างอาหารของเราเองได้ โดยใช้เวลาเล็กน้อยนะครับหลังจากเลิกงานแล้วก็วันหยุดเท่านั้นเอง ส่วนข้างหลังบ้านนี้นะครับผมมีแผนจะทำให้เหมือนหน้าบ้านนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลานานนะครับเนื่องจากว่าต้องรอขนขี้เลื่อยนะครับจากโรงเลื่อยในหมู่บ้านนี่ซึ่งมีไม่ได้เยอะนะครับเราต้องทยอยขนเพราะฉะนั้นน่ะต้องใช้เวลาในการทำแล้วก็ความอดทนเป็นอย่างมาก เพราะว่าจะลงทุนให้น้อยที่สุดนะครับเท่าที่จะน้อยได้อะไรที่ไม่จำเป็นก็จะไม่ซื้อนะครับ เพราะถ้าเราลงทุนมากแล้ว เราไม่ได้กำไรจากตรงนี้จะทำให้เรา มีความท้อมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ชอบก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับว่าสวนหลังบ้านของผมเนี่ย จะทำได้เหมือนหน้าบ้านหรือไม่นะครับแล้วก็ใช้เวลานานเท่าไหร่
这一次我真的睡着了。
ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ข้อมูลไปนะครับไม่มากก็น้อยเอาไปปรับปรุงเพื่อทำแปลงของตัวเองนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ